แต่ก่อนเนี่ยบีมอยู่ในห้องเช่านะครับ ย้ายจากห้องเช่าแล้วก็ไปอยู่ทาวน์เฮาส์เล็กๆนะครับผม16ตารางวา อยู่ในห้องเล็กๆแคบๆแล้วก็ ทุกอย่างรวมกันอยู่ในห้องหมดเลยนะครับผมเสื้อผ้าอาภรณ์เตียงนอนเบลเลอร์ แบบรกๆนะครับผม คือทุกอย่างมีครบนะครับแต่ว่ามันรกมากนะครับผมบีมจะต้องแบบ เข้าไปได้แค่นอนนะครับก็คือ ทำให้ณตอนนั้นนะครับช่วงนั้นก็คิดงานไม่ค่อยออกนะครับรู้สึกว่า ทำไมหัวมันตื้อจังนะครับคือณวันที่บีมไม่มีนะครับณวันที่บีมจนมากๆนะครับบีมใช้การจินตนาการนะครับ บีมใช้การจินตนาการว่า ความจริงเนี่ยนะครับ ในความจริงเนี่ยความจริงที่เป็นสิ่งสมมุติเนี่ย สถานการณ์รอบข้างของฉันเนี่ยอยู่ในห้องที่เก่าๆเลยรกๆนะครับผมมองไปทางไหนก็มีแต่ ความไม่เรียบร้อยนะครับผม บีมจินตนาการเลยนะครับอันนี้คือวิธีแก้นะครับวิธีแก้คนที่อยู่ในบ้านที่เล็กๆนะครับผมเราไม่สามารถที่จะจัดบ้านให้สวยงามเรียบร้อยได้นะครับก็ใช้จินตนาการนะครับผมว่า ฉันเนี่ยกำลังอยู่ในห้องที่สะอาดเรียบร้อยนะครับผมสวยงาม เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับผมมีความสุขในการทำงานมีความสุขในการนอนได้ใช้ชีวิตได้เล่นเกมนู่นนี่นั่นได้มีความสุขได้อะไรต่ออะไรนะครับบีมจะใช้วิธีการหลับตาเพราะสถานการณ์ตรงหน้าเรานะครับผมมันเป็น ห้องสี่เหลี่ยมที่แบบเล็กๆแคบๆแล้วก็ ไม่มีอะไรจะเจริญหูเจริญตาเนาะคราวนี้บีมก็ต้องใช้จินตนาการนะครับซึ่งวิธีแก้นี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ ค่อนข้างมีสมาธินะครับผมใช้สมาธิ กับตัวเองได้ดีนะครับ จะทำให้เราสามารถสร้างภาพที่เราต้องการนะครับ บีมสร้างภาพที่บีมอยากจะได้เนี่ยมาประมาณ2ปีนะครับผมอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองที่สวยงามนะครับ พูดกับตัวเองหลับตาอยู่ในห้องเก่าๆเล็กๆนั้นนะครับ จนวันหนึ่งนะครับบีมมีบ้าน หลังเดี่ยวนะแล้วก็ สะอาดนะครับผมสะอาดเรียบร้อยนะครับผมมีคนดูแลบ้านเป็นอย่างดีนะครับตัวบีมเองก็ไม่ได้อยากทำให้บ้านรกก็พยายาม เก็บของให้เป็นที่เป็นทางนะครับผม มันส่งเสริมทำให้พลังงานของบีมเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่พลังงานของเราเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เรามีสภาพอารมณ์ที่ดีมีสภาพจิตใจที่ดีมากๆนะครับ ทำให้บีมเนี่ยมีแรงในการทำงานอีก100เท่าเลยนะครับจากตอนแรกที่ไม่ค่อยมี inner ในการทำงานเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับบีมมีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะครับบีมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมเพราะว่าบีมก็เป็นคนที่มาจากดินเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มาจากคนที่มีฐานะแล้วก็พ่อแม่ร่ำรวยไม่ใช่นะครับบีมสร้างมาตรงนี้เนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะครับผมแล้วก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับผมได้มีบ้านมีรถมีบริษัทมีโรงงานของตัวเองนะครับ มันคือน้ำพักน้ำแรงที่บีมได้ทำมาอย่างสม่ำเสมอและความมีวินัยนะครับในตัวเองนะบีมเลยรู้เลยว่าบ้านคือสิ่งที่เอาไว้ฟื้นฟูจิตใจจริงๆนะครับเวลาเหนื่อยๆมาเรารู้สึกว่า เราได้กลับบ้านแล้วเราก็มีความสุขแล้วนะครับ